ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆ FC นะครับผมเนาะทุกๆคนนะครับผมกลับมาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเนาะสูตร 1 เม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่ 20 เดือน 9 2564 นะครับผมเนาะ ก็อันดับแรกนะครับบ่าวหลองก็กราบขอขอบคุณนะครับเนาะกำลังแรงใจนะครับพี่ๆ FC ทุกคนนะครับผมเนาะที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับผมแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้บ่าวหลองตลอดนะครับผมเนาะบ่ว่าแนวทางสิหลุดสิเข้ากับพี่ๆ FC ก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับติดตามนะครับผมเนาะมี FC น่ารักน่ารักบ่าวหลองก็มีกำลังใจนะครับผมมีกำลังใจให้คลิปดีๆฝากพี่ FC ทุกๆคนนะครับผมเนาะ ครับผมก็ก่อนจะไปรับชมแนวทางมื้อนี้นะครับบ่าวหลองก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับผมเนาะทางช่องนะครับผมเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมเนาะ ครับผมกะสลับสูตร 1 เม็ดเดียวครับในงวดที่แล้วนะครับบ่าวหลองให้เด่น 5 เด่น 8 นะครับวิ่งรูด 8 นะครับพี่น้องกะไปเข้า เลขล่างนะครับเนาะ82 นะครับพี่น้องก็ดีใจกับพี่ๆ FC นะครับเนาะ82 ตรงๆนะครับผมสลับสูตร 1 เม็ดเดียวนะครับในงวดที่แล้วนะครับผมเนาะ ครับผมสลับในงวดนี้นะครับผมในงวดนี้ ตัวเด่นนะครับผมตัวเด่น ในงวดนี้นะครับผมเด่น0เนาะ เด่น0เด่น9เด่น0เด่น9วิ่งรูดไปที่9นะครับผมเนาะ เด่น0เด่น9วิ่งรูดไปที่9นะครับเนาะในงวดนี้บ่าวหลองคิดว่า9น่าจะยังอยู่นะครับพี่ๆ FC นะครับแต่ผมบ่แน่ใจว่าเพิ่นสิอยู่ท้ายหรือว่าสิอยู่หน้านะครับเนาะ ก็ลองเอาไปพิจารณากันเบิ่งครับผมเนาะ ถ้าว่าอยู่แนวทางท้ายๆนะครับก็เป็นแนวทางชุด4ตัวนะครับเนาะถ้าอยู่หน้าก็สิเป็นแนวทางชุด6ตัวนะครับแล้วแต่พี่ๆ FC นะครับเนาะลองพิจารณาเบิ่งนะครับผม ส่วน9ก็จะมี90นะครับ91นะครับผม92 93แล้วก็94นะครับผม95 96 97 98แล้วก็99นะครับผมเนาะ เด่น0เด่น9วิ่งรูด9นะครับส่วน3ตัวนะครับส่วน3ตัวเนาะ ส่วน3ตัวก็จะชอบ 829 นะครับผม 829 แล้วก็ 098 นะครับผม 098 แล้วก็ 907 เนาะ นะครับผมเนาะ สำหรับ 3 ตัวนะครับผมเนาะ บ่าวหลองว่าสิเขียน 709 นะครับเนาะ แต่ว่า 907 ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับ สำหรับพี่ๆ FC นะครับผม ส่วนตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นที่ชื่นชอบเนาะ ที่ชอบส่วนตัวนะครับผม ย้ำนะครับ ชอบส่วนตัว ก็จะมีนะครับผม 97 98 นะครับ 97 98 แล้วก็ 92 92 แล้วก็ 91 นะครับเนาะ 91 92 97 98 นะครับ ส่วน 3 ตัวก็จะมี 829 นะครับผมเนาะ นะครับ แล้วก็นี่ครับ 907 นะครับผมเนาะ ก็ลองเอาไปพิจารณานะครับ สำหรับพี่ๆ FC นะครับผมเนาะ ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก่อนออกไปนะครับ บ่าวหลองก็ขอกำลังแรงใจเนาะ <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย กำลังแรงใจเนาะ เช่นเคยนะครับเนาะ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับผม กดติดตามเนาะ เป็นกำลังใจให้บ่าวหลองนี่เด้อครับผมเนาะ ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ บ่าวหลองก็ขออวยพรให้ปู่ศรีสุทโธเนาะ ที่บ่าวหลองนับถือนะครับ ก็ขอให้ปู่ศรีสุทโธดลจิตดลใจนะครับเนาะ ให้พี่ๆ FC นะครับเนาะ ที่เข้ามารับชมแนวทางสูตร 1 เม็ดเดียว ก็ขอให้มีโชคลาภนะครับ บ่ว่าแนวทางโชคลาภทางใดก็ขอให้ปังๆ นะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ